อืมสวัสดีครับ
พอกินไหมเนี่ย
โอ้ยมาละ
บ้านใหญ่ไหม
ปาด
โอ้ไม่ค่อยได้ดูแลมันหรอกพวกนี้ปลูกให้กิน
นี่นะ
เออไม่ได้ปุ๋ย
ปาดทีโท
ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้ <coughs> ก็ให้มากับน้ำได้มั่งไม่ได้มั่ง
ปา
ใหญ่ไปอีกอ่ะ
ด ไปนู่นดิลูกเห็น
อ่ะ
ปาด
พอไหม
โอ้ยเยอะเกิน
กิน ก็เนี่ยจานหนึ่ง
เออ
มื้อหนึ่งอันนี้ไปฝาก บ้านพ่อบ้านแม่ก็ได้
โอ้ขอบคุณครับปาด
เอาแฟงแฟง
มาเที่ยวไร่ครับ
เออเดี๋ยวหามีดก่อนมีปะวะ
ปาดนี่ลูกฟักฟักแฟงปาดทีโท
เดี๋ยวผมจะ ปลูกแตงโมไรเม็ด ลูกละร้อยเนอะแตงโมไรเม็ดไม่แพง
ขายเป็นลูกเนาะ
ลูกลูกละร้อยสามโลขึ้น
อืมลูกหนึ่งอะนะ
อ่า
ลูกละร้อย
ลูกละร้อย
อืมไรเม็ด
ไม่แพง ไรเม็ด
อันนี้ก็โอ้มันดก นี่เอาไปขายอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้อะไรแฟง
แม่ไข่นะต้มจืด
อ๋อ
ผัดไข่แกงคั่ว ที่ไม่ให้จับก็คือ มันเป็นขน
อืมอืม
อ๋อแก่แล้วขนไม่มีแล้ว ไอ้พวกนี้คือแมงวันทองเจาะแต่ไม่เข้าเนื้อหรอกมันเจาะกินน้ำเลี้ยงข้างนอก
ปลา อืม
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เช็ดก่อนมันเป็นขน เดี๋ยวมันจะทิ่ม
อ่านี่ก็ ขึ้นช่ายเนาะต้นอะไรนะ
ไม่ใช่
ขึ้นช่ายนะครับ
เห็นมันเรื่องเหลืองงั้นเห็นมันเรื่องเหลืองงั้นเหมือนมันจะเป็นโรคมันไม่เป็นโรคมันขาดธาตุอาหาร
อืม
คือถ้าคนเกษตรกรทั่วไปจะมองว่าเป็นโรคใช่ปะ
อืม
ไม่ใช่โรคครับ แสงไม่มี
อืม
กินปุ๋ยไม่ได้ ขาด
เออ
ฉีดยาให้ตายหาก็ไม่หาย
ดูบวบ ดูบวบครับ
จะหมดอายุขัยแล้วครับ
ป๊าด
ปล่อยเขามั่งเซหมาจรจัดเขามาหาที่หลบที่อยู่ก็แหม่เว้ย
ขนาดปลูกไว้กินนะครับนี่ ดูดิ โอ้ แตงโมนะครับใครสนใจนะครับยังเหลืออีกแปลงหนึ่งเนาะ แปลงอีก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  กี่วันน่ะ
ทั้งหมดอีก ไม่เกินเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งเนาะ โอ้เห็นมาเมื่อกี้รอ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 มาไม่กล้าเข้ามากลัวหมา
โตเร็วไหม
อืม อืมเอาไปทำเครือนี่ไง ทำเครือแล้วให้พวกนี้ อันนี้ไปบวบ นี่ครับการทำเกษตรต้องมีความอดทนเนาะ
โอ๊ย อย่างนั้นนะ
<laughs> นี่ยกนี่ดู
คนเราใจไม่รักก็ไม่ได้
นี่ครับ โอ้ ยอด ยาว ยาวเป็นแขนนู่น โอ้ดูครับ กินไม่หวานไม่ไหวนี่ครับเจ้าของสวน นี่ ครับมีทั้งเพจทั้ง เฟซบุ๊ก นะครับ มาเลยทักมาได้เลย นะครับสนใจโอ้ยอาหาร อืม
แต่งเอา แต่งเอาไอ้ใบ
อืม
แค่ทิ้ง
ครับ แล้วถ้ามันลูกใหญ่ๆเลยอันนี้มันจะรับไหวไหมเนี่ย
ก็มันก็ไหวตามภาษามันหักได้ไหมนะ
อ๋อ มันดูดิทั้งลูกขนาดลูกขนาดนี้ยังโอ้โห มันต้องนี้ก็ต้องลงนั่งดินนะ
แล้วก็ปล่อยไปเถอะ
หืม เออ
พังก็พังไปแล้วปลูกไว้กินไม่ทำเป็นอาชีพไม่ซีเรียสมัน
ดูดิ
โอ้ยมันดกมากผมก็ไม่ได้ดูหลายวันนะเนี่ย
อ๋อดกดกมากเนี่ยถือว่าดกเนี่ย
เออ เดินผ่านเฉยๆดู
อ่ะ
มองแล้วไม่ควง
แล้วแล้วไอ้ที่ดอกดอกออกอีกอะที่เป็นลูกก็แล้วก็ที่ออกดอกก็ต่อไปอีกอะ
ไอ้พวกนี้ที่มันไม่ฝ่อเพราะว่าแสงไม่มีไม่มีปุ๋ยไปเลี้ยงมันมันก็เลย
เออ เออ
นะ
ดูครับดู เยอะมาก
ถ้าเราพ่นพ่นยาฆ่าแมลงผิวก็จะสวย
อืมแต่อันนี้เราปลูกไว้กินเองไม่มียาเนาะ
ไม่มียา
ปลูกแบบธรรมชาติเลยนี่
เป็นไงไหมที่มันเหลืองเหลืองด่างๆเนี่ย
เจ้าของสวนครับ
เอากินเอง
ปลูกแตงโมไว้นู่นตรงนี้ก็เป็นมะระ
นี่ไม่เยอะหรอกก็น่าจะได้ใส่นี่หน่อยขี้เกียจตัดอ่ะขี้เกียจนี่เขาบอก
อืม นะครับอันนี้มะระ
แต่งงานเดี๋ยว
ปลูกไว้กินนะครับไม่ได้ปลูกไว้ขายอันนี้เอาไว้กินภายในครัวเรือนโอ้ ฝนก็กำลังมาโอ้มะระ
ที่ขายนู่น
นู่นครับส่วนแผนกที่ขาย ขายก็อยู่ ตรงนู้นครับอันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย นะครับจะวางระบบน้ำเป็นแนว นะครับนี่ พอดีแวะมาครับเดี๋ยวมารีวิว ให้ชมนะครับใครผ่านมาก็แวะมา ได้นะครับอุดหนุนกันได้นะครับขายถูกๆที่สวน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับอ่าเป็น ยางนะครับ นะมาเดินน้ำตรงไร่มันตรงนู้นนะครับที่ผมเคยมาถ่าย คราวที่แล้วนะครับนู่น นะครับโอ้ต้นหอม ต้นหอมกระเทียมอยู่ฝั่งนู้นครับไม่กล้าเดินไปนะเดี๋ยวมันพวกฝนมันตกโอ้สวยงามครับ เนาะระบบน้ำ วางกันเป็นแถวนะครับ นี่ทำการเกษตรนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของสวนต่อนะครับ
ปล่อยมันเลย
อืม ปลูกไว้กินปลูกไว้กิน อันนี้ยกระดับ นะครับ ยกสูงเผื่อการน้ำท่วมนะครับ อืม
เดี๋ยวไม่ใช่สิ
อืม นี่ครับอีกแปลงอันนี้อันนี้เราเก็บไปแล้วเนาะ
ฮะ
เก็บไปแล้ว
อ๋อพวกนี้ถอนผักชีไปแล้วไง
อืม
ก็หญ้ามันขึ้นก็ คนอยากให้หญ้าทิ้งก่อนเดี๋ยวไถปลูกใหม่
นี่ครับเจ้าของสวนทำคนเดียวโคตรเก่งเลย บริหารสุดยอดเลย
อืมมากงานต้องทำทุกวัน
อืม
จะทำงานอะไรมันต้องทำทุกวัน
อืม อืม
เลยก็พัก
อยู่กับสวนไร่แตงโมอยู่ฝั่งนู้นนะครับไร่แตงโมอยู่ฝั่งนู้น
เอาเรื่องว่ะ
โอ้ยมานะครับเที่ยวสวนดูของฝากนะครับนู่น
ยังไม่ยาวยังไม่แก่
ดูของฝากนะครับ นู่น
ยังยังขั้วยังไม่แก่
อืมไม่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 มารีวิวรีวิว อืมโอ้อันนี้ก็เป็น มะเขือยาวนะครับปลูกไว้กินโอ้ คนขยัน ปลูกอะไรก็ได้กินดูครับ ดกด้วยต้นนี้โอ้โห ยังไม่โตเต็มที่นะครับดูออกดอกอีกลูกอีก เนี่ยต้นต้นหนึ่งมีห้าหกลูกเจ็ดลูกแปดลูก ทำกับข้าวสองลูกก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้เป็น บ่อน้ำนะครับเก็บไว้ เอาไว้น้ำพวกนี้แหละครับเวลาฤดูแล้งเขาก็จะใช้น้ำบ่อนี้นะครับออกมา นี่แหละครับ นะ การเกษตรต้องมีน้ำนะครับบ่อสำรองบ่อใหญ่นะครับลึกประมาณสิบเมตรนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับน้ำหมักชีวภาพ นะครับตรงนี้ก็ใช่ นะครับนี่ พวกเศษนะครับพืชผักที่ทับถมกันนะครับ อ่ะเปิดให้ดูนะครับจุลินทรีย์นี่พวกแตงโมหรืออะไรนะครับ ก็จะมีกากน้ำตาลมาใส่กลิ่นหอม นะครับเอาเป็นน้ำหมักชีวภาพกันแมลงนะครับ นี่ก็อีกบ่อ นะครับระบบน้ำทางเดินน้ำ นี่ฝนตกมาเมื่อคืนดูนี่ครับน้ำเซาะใกล้จะขาดแล้ว ดู นะครับระบบ น้ำนู่นอีกแปลงตรงนู้นก็จะแปลงเป็นไร่แตงโมนะครับนี่เป็นกระต๊อบโอ้บรรยากาศดี เดี๋ยวผมจะพาเดิน ลอดสวน เป็นท่อนะครับเอามาไว้ นะครับเดินทางระหว่างน้ำโอ้ยนี่กระท่อมน้อยน่ารักครับนี่ บรรยากาศพักผ่อนเนาะกระท่อม บรรยากาศดีครับ เนาะ ฮะ ไหน อืม หมาตัวน้องมีหมานะครับ ไม่เรียกมัน ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อหอยขม นะครับจะมี ทั้งหอยขมนะครับ พร้อมด้วย บัวแดงนะครับที่ปลูกไว้นะครับวันนั้นที่ผมมาน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ โอ้ นี่พวกนี้เป็นอะไรเนี่ย ลูกออสลูกออสเขียดหรือเปล่าเนี่ยลูกออสเขียดหรือคางคกก็ไม่รู้นะครับ ป๊าดที่โทษฝนตก โอ้ นะครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศ
ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งมาแล้วก็วิ่งไป
ในสวน บัวแดงดูบัวแดงครับ บัวแดงเยอะมากนะครับ เห็นหอยขม
มาจะถึง
วันนั้นน้ำมันแห้งลงไปยันนู่นนะครับโอ้หอยขม ตรงนู้นครับไร่แตงโมที่ผมว่าประมาณอีกประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้เนาะ อืมเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายฮะ
แตงฝนตกของผมก็ดูนะหวานจ้วนมือ
เออเห็นแล้ววิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาชิมเดี๋ยวจะซื้อมากิน
ต้องไปจับหมาหน่อยดิ
ฮะ นี่ยังไงนะเขาอยู่นะจับหมานี่ เลี้ยงไว้เฝ้าสวน
แล้วมันก็วิ่งกลับไป
นะครับนี่ก็อีกแปลงนะครับ ระบบน้ำเหมือนกันนะครับ ขึ้นช่าย ปลูกโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาอะไรนะครับปลูกธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวพาไปชม สวนแตงโมครับอยู่ถัดกันมานี่นะครับการที่เขาวางระบบน้ำ นะครับนี่ก็เป็นที่ อีกส่วนหนึ่งที่เก็บไปแล้วเนาะ ครับ แตงโมครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ พร้อมเก็บนะครับ เจ็ดแปดร่อง นะครับ อืม นี่ครับแตงโม อืม นี่ครับ นี่ครับ โอ้โอ้ นี่ครับ ดู แตงโม ดกมากครับ ดู นะครับคาดว่าการเจ้าของสวนบอกว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับเจ็ดวัน น่าจะเก็บขายได้แล้วนะครับ นะครับลูกโตโอ้โหบลักกักบลักกัก นะครับทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นบางส่วนโอ้แถวนู้น ข้ามไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวมันกลัวมันตาย ครับเราไม่ข้ามเดินตามร่องดีกว่าเนาะ ดูครับ นี่บรรยากาศสวนนะครับก็เลยขออนุญาตเจ้าของสวนเข้ามา เนาะ มาเดินชมแตงโมนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เจ้าของสวนเขาบอกว่าจะ เก็บ ส่งขายได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ รอวันนั้นนะครับถ้าว่างเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายรีวิวนะครับจะมาแบ่ง เขาไปกินด้วยนะครับ คืนนี้ฝนนะครับ มันตกเมื่อสักพักใหญ่นี่นะครับนะ นะครับนี่น้ำยังมียังไม่แห้ง นะครับดูดู ลองนู้นครับ นี่ก็จะเป็นอะไรต้นมะกอกนะครับโอ้ มีทุกอย่างนะครับไร่นี้ครับตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับพื้นที่ที่ว่างอ่ะปลูกไว้กิน นะครับโอ้ดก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  นะครับดกมาก ดู ครับใบแทบจะไม่มีครับมีแต่ลูกแตงโม เนาะ ครับ นะครับเดี๋ยวอีก ประมาณที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บแตงโมไปกินกัน นะครับว่ามันจะหวานแค่ไหนเนาะ กับบรรยากาศโอ้เขาวางระบบน้ำ นะครับวางระบบน้ำ เก่งครับเนาะ คนคนเดียวทำได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดนะครับอยู่ในสวน นะครับ ดูเขาวางระบบน้ำ นะครับ สุดยอด ทำคนเดียวครับเนาะเขาเอาเวลาว่างตรงนั้นมาทำตรงนี้หน่อยทำทุกวันครับ ทำทุกวันแต่ทำไม่เยอะทำแต่ทำไม่หยุดนะครับทำทุกวัน มันก็เลยผลก็เลยออกมาอย่างนี้ นะครับ เก่งมากนะครับ นี่จะเป็นบ่อน้ำตามสวนเนาะ ครับปลาฝูงใหญ่ๆนะครับ ลูกคอกลูกคอกครับลูกคอก ปลาอยู่นี่อยู่นี่ ข้างลูกมันเนี่ย ไอช่อนครับฝูง ฝูงปลาช่อน แดงๆอยู่เลยครับโอ้แม่มันขึ้น นะครับ นี่แหละครับผล รวมๆครับมีทั้งบ่อน้ำ นะครับเก็บไว้ทำการเกษตรนะครับก็เอาน้ำจากตรงนี้มาเลี้ยงพวกนี้ นะครับ วางระบบน้ำแจ๋วเลย นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เนาะมารีวิว สวนนะครับพอดีได้ของฝากมาเลยก็เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ โคกหนองนาของเขานะครับมีทุกอย่าง ไหนหอยขมเจอแล้วเหรอ อ๋อลูกออส นี่ครับโคกหนองนามีทุกอย่าง นี่ครับ ไปแล้วจะไปไหนเนี่ยเราอ่ะเนี่ยลูกออสมันก็ลอยตามน้ำมาเนี่ยน้ำมันไหลมาเนี่ย ล้นบ่อแล้วเนี่ย
เห็นหญ้าแล้วเครียด
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ นี่ อ่ะเดี๋ยวเก็บไปลงบ่อ
เครียดแล้วหาเงินจ้างคน <laughs>
นะครับ ไปลงบ่อเหมือนเดิม อืมเพราะน้ำมันล้นบ่อนะครับนี่ แคมบ่อโอ้นู่นไหลไปนู่นนะครับ เขาก็จะลงน่าจะลงไปบ่อนู่น ก็จะประมาณนี้นะครับโคกหนองนานะครับเจ้าของสวนอยู่นู่น นะครับ หลายๆคนครับผ่านมาก็มาแวะมาแวะนะครับมาอุดหนุนซื้อที่สวนนะครับ